สวัสดีครับสวัสดีนะครับ กลับมาที่บ้าน heropom ของเราเหมือนเดิมนะครับ สถานที่ที่คุ้นหูคุ้นตาแบบนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนขนาดนี้ น้องปอมสีส้มส้มแบบนี้นะครับ กับ ห้า เด็กน้อยตัวจิ๋วนะครับผมอ่าวันนี้นะครับเรามาชมความน่ารักกันแบบยกแพ็คนะครับ อันนี้เป็นมาจากสองครอบครัวนะครับผมอ่าก็คือมีสามสาวนะครับที่มาจากพ่อแม่เดียวกันเนาะอ่าเดี๋ยวแยกให้ก่อนเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง เดี๋ยวคนดูงง เพราะว่าหน้าตาคล้ายกันไปหมดเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้กำลังจะงงว่าเอ๊ะ ตัวไหนยังไงอ่านี่คือสามสาวสามพี่น้องนะครับผมอ่ะน้องเป็นสีส้มนะครับ ทั้งสามคนเลยนะครับ หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มแบบนี้อ่ะอันนี้คนสวยคนแรกนะครับ นี่เป็นสีส้มๆนะครับ ก็คือเป็นสี original ของน้องปอมเลยนะครับ สีแบบนี้เลยสวยงามมากๆ แล้วก็คนนี้นะครับก็เป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ เห็นเทาๆแบบนี้นะครับ ก็คือโตขึ้นมาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ บางคนคิดว่าเอ้ยถ้าเทาๆแบบนี้นะครับ โตมาจะเป็นสีเทาๆดำๆไม่ใช่นะอ่าอันนี้ก็คือเป็นสีส้มเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับสำหรับสามสาว มาต่อกันที่อีกสองหนุ่มกันดีกว่า นี่เลยสองหนุ่มสองหนุ่มโอ้ยย่อย่อย่ออ่าอย่างหนุ่มน้อยคนนี้นะครับ หน้าบูบี้หมีหมีแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมว่าแก้มตรงนี้พอโตขึ้นก็จะเป็นสีออกขาวๆอ่อนๆหน่อยนะครับ แต่หัวตรงนี้เป็นสีส้มนะครับ ตรงคอก็จะอ่อนๆหน่อยนิดนึงนะครับอ่าเมื่อเราเทียบเกรดระหว่างน้องผู้ชายกับผู้หญิงเนาะตัวผู้เนี่ยหรือน้องผู้ชายของเราเนี่ยก็จะดูหมีดูกลมสวยกว่านะครับ เมื่อเทียบในเกรดเดียวกันแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าสวยกว่าฟูกว่าพองกว่าด้วยเป็นเพศผู้นะครับผมโดยธรรมชาตินะครับ แต่อย่างน้องตัวเมียบางตัวก็อาจจะสวยคล้ายตัวผู้ก็มีต้องดูเทียบเกรดแต่ละเกรดอีกทีแล้วดูลักษณะขนนะครับ ว่าขนเป็นสำลีหรือขนหยาบขนอะไรแบบไหนนะครับอ่าอันนี้คือน้องผู้หญิงนะอ่าเรามาชมน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งนี่นี่ครับผมอ่าพี่น้องกันเห็นไหมครับ นี่พี่น้องกันก็ยังหน้าตาไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราต้องมาแบ่งเกรดความสวยกันอีกนะครับ แต่ที่ให้ชมกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นน้องที่เป็นคุณภาพแบบเกรดโชว์อยู่แล้วนะครับผมเกรดโชว์หน้าหมีหมีหุ่นดีๆ เวลาวิ่งเวลาเดินคือเขาจะสวยน่ารักมากๆนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ อยากจะเข้ามาชมเด็กๆที่บ้านของเรานะครับ ก็มาได้เลยที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก นะครับ สามารถนัดเวลาล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะจองคิวจองเวลาแจ้งกันล่วงหน้านิดนึงนะครับ เพื่อที่จะมาชมเด็กๆ มาชมความน่ารักสัมผัสแบบตัวเป็นๆ ผมบอกเลยว่าการเลือกน้องปอมเนี่ยสำคัญมากคือการที่ได้สัมผัส การได้จับได้สัมผัสหรือว่าได้เล่นก่อนเนี่ย คุณจะรู้เลยว่านิสัยใจคอความสวยที่แตกต่างแบบไหนที่จะเข้ากับเราได้นะครับผม เพราะฉะนั้นการเลือกดูโดยรูปภาพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แต่ทีเนี้ยการที่ได้มาอุ้มมาจับหรือว่ามาสัมผัสความแตกต่างของขนดูหน้าดูทรงการวิ่งการเดินนี่คือดีที่สุดในการเลือกน้องปอมนะครับ อย่าลืมว่าเขามาเป็นสมาชิกในครอบครัวของเราแล้วเนี่ยอยู่ได้กับเราเป็นสิบกว่าปีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกน้องคนที่เราชอบและรักที่ถูกชะตาจริงๆ เราจะรู้สึกแฮปปี้มากๆนะครับ กับน้องปอมก็ฝากไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ นัดเวลาเข้ามาได้ที่ Line แอท ไซน์ heropom นะครับ เพื่อมาชมเด็กๆที่บ้านของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาชมความดุกดิกดุกดิกดูนิสัยเบื้องต้นกันนะครับจำกันได้ไหมครับว่าคนไหนเป็นน้องผู้ชายคนไหนเป็นน้องผู้หญิงยังไงลองเดากันดูนะครับ เดี๋ยวดูท้ายคลิปกันเลยนะครับมาเร็วมาเร็ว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 เห็นแล้ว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 นี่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 เฮ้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 เห็นแล้ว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 อันนี้นี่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 หัวไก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 ่ชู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 เฮ้เห็นแล้ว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 อ่าเห็นแล้วนี่นี่เห็นแล้ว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 มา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 เร็ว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 มานี่มานี่เร็ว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 เห็นไหมขาพรุ่งนี้เนี่ยแต่ว่าพรุ่งนี้มาไหมพรุ่งนี้มาใหม่ก็ได้นะ